สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาอีกแล้วครับผมมาต่อกันอีกคลิปนึงนะครับเนาะ ที่ของว่าของพี่ตานะครับผม ตัวนี้ครับไอ้ครับรายละเอียดเพิ่นจะได้ไอ้
ครับงัวทองครับ
งัวทองนะครับเนาะ
ครับ
ทองจะเดือนแล้วครับเนี่ย
4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่านะครับเนาะทองกับ KF ได้เนาะ
KF31
KF31 นี่พี่น้องครับมีใบมีหลอดนะครับเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดนะครับ ตัวนี้เป็นงัวลูกได้ไอ้
งัวลูกตัวสามในท้อง
ผู้สาวนั่นทองนะครับเนาะ ถือว่ายังไปต่อได้อยู่พี่น้องครับบ่เท่าปานใดนะครับเนาะ
บัวครับ
กำลังงามพี่น้องครับกำลังไงนะครับ
ให้ลูกงามตัว
แม่วันนี้เป็นงัวสียังไงเขาเอิ้นสีหยัง
สีโบด
โบด
โบดไปทางแดง
สีโบดไปทางนี้นะครับเนาะ เป็นงัวส่งนะครับ
งัวไทยบ้านเฮา
งัวไทยนะครับ
งัวไทยใหญ่บ้านเฮา
ดูไงนะเนาะ
แม่น
ดูไงนะครับผม สีก็ถือว่างามสะอาดตาพี่น้องครับบ่ ดังบ่ดอนหน้าเนาะ
ครับ
ผสมเจ้า KF31 นะครับผมประมาณ
4 เดือนกว่าสิหายแล้ว
4 เดือนกว่านะครับเนาะสูงนี่ประมาณ 150บวกนะพี่น้องครับ
150บวกอยู่ดอก นี่สูงกว่าแม่อยู่ดอกถ่ายมัน
ถ่ายเงี้ยนะครับเนาะ รถมาได้สองกัน ครับจุกไปหากันได้ท่านากันได้ นะครับผม ขีบหูดำนะครับนอกจากน้อยนะครับหูบะยาวนะครับเป็นงัวไทย
เครื่องบดหูตันตัวนี้
ไงถือว่าสมส่วนงัวตัวนี้ก็
แม่นให้ลูกงามลูกงามเลยตัวนี้
ถือว่าเป็นงัวไทยที่งามได้เนาะ
แม่น
บ่จอยเลยพี่นะครับบ่จอยนะครับผมแต่ว่าดูจากกล่องมันอาจจะเป็นโค้งนะครับเนาะเป็นดูกมันใหญ่นะครับเนาะแต่ว่า
บ่จอยหนังหนาอยู่
งัวตัวนี้หนังหนาอยู่นะครับหนางามนะครับพี่น้อง เนื้อหนังแน่นนะครับแน่น
พุ่น
ลูกตัวเหล็กตัวสองมันงามบ่ครับไอ้เคยเห็นบ่
ตัวสองมัน อยู่นำนี่ล่ะ
บ่
อยู่นำผมนี่ล่ะ
ใครไปแล้วบ่
ขายแล้ว 11,000 เสียไปส่งเขามื้อนี้ล่ะ
สีได้ครับ
เข้มกว่าแม่นั่นอยู่
เนาะ
สีเข้มกว่าแม่
ถือว่าให้รู้งามได้เนาะ
แม่นครับ
ให้รู้งามนะครับผม
ลูกซี่ไว้ลูกตัวสองมัน
ลูกแต่ว่าตอนแรกบ่หูเนาะ
ตัวแรกมันเป็นตัวเถิกว่าเขาว่า งัวสูง
ตัวซองนะครับเป็นลูกซีใบนะครับเนาะเป็นคล้ายเลยนะพี่น้องครับถือว่าให้รู้งามได้เนาะ
แม่นเอาแม่มาให้เพิ่น
ขาเหยียดงามพี่น้องครับมึงน้ำไตเป็นอย่างงามนะครับเนาะ
นมก็ซี
พี่น้ำไตหอดคอเลยครับพี่ เดี๋ยวมึงนมกันนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้เปิดไปแล้วไม่ได้ครับไป
65
65,000 บาทนะครับเนาะ
แม่นต่อรองได้
ต่อรองไหนนะครับผม
ลูกมันงามตัวนี้เหลือนำว่ามันลูกให้ลูกงามซื่อ
ครับ เป็นงัวทองนะครับเนาะถือว่าให้ลูกงามนะครับเป็นงัวไทยเข้านะครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่นะครับบ่จอยนะครับงัว ทรงงามอยู่พี่น้อง เขากับเขาอุ้มบาทละ
เขา
เขางาม
ก็งามออกงามเขามัน รับประกันหมดทุกอย่าง
รับประกันโทรรับประกันถอนได้เนาะ
แม่นท้องก็รับประกัน
รับประกันทองผมนะครับเนาะ
ท้องก็รับประกัน
โอเคนะครับผม ชัดเจนนะครับ
ตัวเดียว
ตัวอะไรไม่ไหว
แม่นตัวนุกกับแม่แล้ว
อ๋อคือว่าซ้อมไม่ตัวแล้วได้เนาะ
แม่น
โอเคไปขอเบอร์โทรนะครับ
098
098
95
95
72
72
881
881นะครับผม
ครับ
โอเคครับครับขอเลยครับ ครับพี่น้องครับ ถือว่าราคาบ่แพงนะครับเนาะจับต้องได้นะครับผม จับต้องได้นะครับ สองแม่นะครับผมถ้ายกคู่นี่ถือโก้ใบ
ยกคู่กับถืออยู่
ถือรถจะหน่อยนะครับเนาะ นะครับแม่นี่ก็เป็นงัวสาวทองแลนนะครับเนาะ115คะแนนพี่น้องครับตัวนี้ ต่อรองหน่อยนะครับผมดอกพุนกะ65ได้เนาะ
ครับ
ถือว่า งานน้องสองแม่พี่น้องครับงัวเป็นตัวทองนะครับเนาะรับประกันทองทุกตัวนะครับ
ยกคู่กับ17
คู่กับ17
คู่เก่า
นะครับ โอ้งัวไทยเฮาก็งามเด้พี่น้อง ผู้ที่มัก
เข้ากับเปลี่ยนให้เจ้าของนี่ล่ะมาเปลี่ยนเอง
ฮะ
เข้ากับเปลี่ยนให้เจ้าของของนี่ล่ะ
<laughs> พี่น้องมากนะครับเนาะ มักงัวทรงนี้นะครับมางวดราคาบ่แพงนะครับแต่ว่าอาศัยว่าเมืองหลุงไม่ได้เนาะ ถาหลุงมันนะครับ
ลูกมันดีงัวแม่นลูกมันงาม
ทรงหลวงงามนะครับไอ้ผมได้งัวลูกสองตัวสองนี่เป็นตัวแม่ได้เนาะ เป็นลูกสีใบนะครับ
ลูกมันขายไปอันนั้น
สีแดงเข้มพันวะขายไปเลยพี่น้องขายไปแสนกว่าบาทนะครับ
ลูกมันขายไปอันนั้นนะ ที่ละลาดที่เวียนหมื่น เอาเมียนมานี่
แยกแม่มันเนาะ เห็นว่ามีฟาร์มงัวอยู่ทะเลกายของงัวอยู่ทะเลอีกอยู่
มันมาหาผม
เป็นของไฟของไอ้เองเลยบ่
พองัวขุนนี่ล่ะ
เป็นงัวขุนส่วนลาย
เอองัวงามก็มี
พาไปในหน้าจะมือนะมีโอกาสพาไปเด้อ แต่จะเป็นรอบบ้านพี่น้องเมืองนะครับมีหลายตัวว่าอยู่บุญ
หลายอยู่ เมลูราคาแสนกูก็มี
แต่ไปเมืองอยู่หันไอ้งัวอยู่หันผู้ใดเมือง
ก็ ไปมานี่ล่ะ
ไปมาๆอยู่นี่เนาะ <laughs> อยู่นี่ไกลพ่อใหญ่เราเลี้ยงแล้วบ่
แม่นตัวนี้ของเราเองดอก
บ่
งัวเรา
งัวพ่อใหญ่นะครับเนาะ มาหนูมาท้ายนี่สองรอบครับนี่รอบสองนะครับผมก็ขายไป ทั้งสองสามแม่แล้วนะครับเนาะขอบคุณพี่น้อง FC นะครับผม ที่คำแบงงัวนะครับเนาะ 65,000 บาทนะครับงัวตัวนี้นะครับ โอ้ยกับเครื่องบดตัวน้อยเนาะเนี่ยไปเห็นเนี่ย
แม่นเครื่องดำหมด
มันถึกแสงพี่น้องครับเนี่ยไปเห็นขาแข้งนะครับเนาะ งัวบนให้ลูกต้องตำรามตามพอได้ครับว่า
แม่นเครื่องดำเครื่องหยังหมด
นะครับถ้างัวบนเนี่ยให้ลูกสมพอได้ก็ได้พอได้เนาะ
บ่มีตำหนิงัวสองดวงประกันตำหนิทั้งสอง
รับประกันตำหนิทั้งสองตัวนะครับ ผู้ได้อยากมึงตัวผีด้วยครับเนาะ เดี๋ยวได้มึงคลิปก่อนนะพี่น้องครับผมลงคลิป2คลิปด้วยครับเนาะคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมคลิปติดกันนะครับผม เพราะว่าผมอยากถ่ายยาวนะครับเนาะพี่น้องสิเบื่อนะครับผม พี่น้องจะเบื่อนะครับ เขาก็งามอยู่หูก็งามนะครับ เนื้อหนังแน่นนะครับเนาะ ตัวสีขาวในท้ายนะโฮมมันงามวะ <laughs> แต่ว่าตัวสีแดงต้องท้ายในแดดจะงามนะพี่น้องเนาะมันจังเห็นสีนะครับเพราะว่า
แม่น ถ่าย
คอก
ในห้อง
มันเหมือนนะครับเนาะคอกมันเหมือนมันย้อนแสงนะครับพี่น้องครับ เห็นสีชัดเจนนะครับ สิซื้อเขาอยู่บ่พองัว สิซื้อเขาอยู่บ่งัวนี่
คือ
ขายมันอยู่นะพอเนาะ พอได้ขายอยู่นะครับผม
ขายมัน
ขายมันครับ
จะสู้กับ
โอเคครับพี่น้องครับมากระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับพี่น้องครับ ข้อมูลตัวใดผิดพลาดขอโทษขออภัยด้วยนะครับได้บ่าวหนุ่มเป็นแค่สื่อกลางนะครับผมบ่แม่นเจ้าของงัวนะครับเนาะมากกระโทรคุยกับเพื่อนเอาเองพี่น้องครับคุยนะครับสอบถามรายละเอียดนะครับเนาะ ตามที่แจ้งนะครับผมข้อมูลตัวใดมันผิดพลาด ตกหล่นนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยครับ บางเทื่อกะ
นี่มันยังบ่ถึง
ผมบ่แม่นเจ้าของงัวนะครับเนาะก็เลยบ่ได้ละเอียดปานใดนะครับผม
เอายังไงลูกไว้มาแล้ว ซื้อเนี่ยไว้มาเนี่ย
<laughs>
เอาบ่ไปก็ให้จ้าบ่ให้งาม
ซื้อเขาใส่เต็มของอย่างเงี้ย
นี่แม่จะนี่ มีสิเรียกว่างู
เขาท่านะครับผม
ตามยัง
สองตัวนะครับ ผู้ใดอยากได้งัวอยากมืองัวนะครับน้ำมันเด็ดที่พิกัดนะครับผมบ้านหวานนะครับตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะโทรสอบถามพี่ตานะครับบอกว่า
นี่แม่มาเรื่อยๆกันตัว
มาหาพี่ตานะครับเนาะ โอเคนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับผม
นี่ก็ดี
วันนี้บ่าวหนุ่มต้องขอตัวไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ